แต่ขนาดเบอร์นี้ก็จะขาย 100 แล้ว ถ้าเป๋นเบอร์ 3 ก็ 120 ถ้าเป๋นเบอร์ 4 ตรงก็ 140 เฮาจะขายต๋ามเบอร์ เรียงต๋ามเบอร์นี่เนาะ เนี่ย เวลาเฮาเตรียมไม้ก็ไว้เป๋นชุดเป๋นชุดเนาะ
เข้าไป เข้าไปข้างใน
อ๋อ มีราคาติดตรงนี้เลย
เจ้า
มีราคา
ราคาสุ่มไก่
ขนาดราคาสูงสุดอยู่ตี้ 500 มัน
แต่ว่าตี้ว่า 400 500 เนี่ย เฮาบ่ค่อยได้สาน ถ้ามีลูกค้ามาสั่งว่าเฮาจะทำนะ แต่ว่าเฮาสานไว้มันจะขายยาก มันใหญ่ บ่ใจ้ว่าใหญ่ขนาดนี้เลยนะ ไม้จุดศูนย์กลางอย่าเอาไว้ตรงนี้เนาะ แต่ไม้เสียบไปใหญ่ เฮาจุดศูนย์กลางเฮาอย่าเอาไว้นี่ ทุกเบอร์เฮาจะใจ๊ห่วงกลมนี่วางตรงนี้ แล้วก็เสียบไม้จะยาวออกไป
อ๋อ
ตี้อิ่มได้ เฮาจะว่ามันเป๋น
ถามก่อนเลย
เมตร 65 เซน แต่หมู่ละอ่อนตี้มาก่อน ก่อนยายบ่ได้บอกเนาะ บ่ได้เตรียมไม้ไว้ ไม้ตี้ เปิ้นฮ้องว่าความยาวของไม้เมตร
แล้วมีคนมาบ่อยเลย
1 เมตร 65 เซน ความยาวของไม้เบอร์ 2 นะ ถ้าเป๋นเบอร์ 3 ก็จะใจ๊ไม้ยาวเพิ่มออกไปก็เป๋นเมตร 90 ถ้าเป๋นเบอร์ 2 ก็ 2 เมตร 5 เซน ประมาณนี้
เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เบอร์ใหญ่ เบอร์ใหญ่ก็เพิ่มไม้ความยาวขึ้น เพิ่มกีบขึ้น อันนี้เฮาใส่ 31 กีบ เฮาก็จะ ถ้าเป๋นเบอร์น้อย เบอร์น้อยเฮาก็จะป๋ายไม้อยู่เนี่ย แต่ห่วงนี่ก็จะน้อย นี่เบอร์ 2 รุ่นสูงขึ้นเนาะ
อ๋อ สานทับเลย
เออ นี่เปิ้นฮ้องใส่หัวก่อน
อ๋อ ใส่หัว
เออ ทับหัว ใส่ทับหัวมัน ถ้าเฮาทับหัวได้แล้ว เฮาก็จะใส่ห่วงหื้อมันปกขึ้นลูกซุ่มเหมือนกับยายเอาใส่แบบนะ
อ๋อ
อันนี้เวลาเฮาใส่หัว เสียบหัวตี้มันก็แบนๆ มันบ่ไปนั่น ปกขึ้นเหมือนลูกซุ่มเตี้ย ถ้าเอาเปิ้นฮ้องห่วงยาวตี้ยายใส่นะ มันจะ น่ะ อาจจะปกขึ้นลูกซุ่มเนาะ
ยายเจ้า แล้วก็ก๋านนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาใจ๊นี่ มีหยังพ่องนะเจ้า เกี่ยวกับเรื่องอะหยังนะเจ้า
ก็มันก็ เฮา อย่างเฮาเวลาว่างจี้เนาะ เฮาหลังจากเก็บเกี่ยวแล้ว เฮาก็ปลูกหอมปลูกกระเทียมหยังไว้กิ๋น เหลือเฮาก็ขายเนาะ เฮาเยียะข้าวเยียะนา อย่างเฮา เฮาก็เยียะไว้กิ๋น เหลือก็ขาย แล้วช่วงเวลาตี้ว่าเฮาเก็บเกี่ยวแล้วปลูกหอมปลูกกระเทียมไว้กิ๋นแล้ว เสร็จแล้วเฮาก็มาสานสุ่มไก่เนี่ย สานสุ่มไก่เนี่ย เป๋นอาชีพเสริม แต่เฮาจะทำไปเรื่อยๆ แล้วแต่ลูกค้ามาสั่งตี้ว่าจะเอาเบอร์หยังเนาะ เฮาก็เยียะหื้อเปิ้น อย่างต๋าสานเสวียน อย่างเปิ้นว่า เออ เปิ้นบ่เอาสุ่ม เปิ้นจะเอาเสวียน เฮาก็สานเสวียนหื้อเปิ้น เสวียนก็ขนาดใหญ่หม่องใด กี่เมตร ความกว้างกี่เมตร ความสูงกี่เมตร
เจ้า
โดยมากจะเป๋นเซนเนาะ บ่เถิงเมตรอะ
ไม้เอามาจากไหน
ไม้นี่เฮาก็ นี่เฮาจะซื้อมาจากชุมชนเดียวกั๋นเนาะ แต่เฮามีป่าไผ่อยู่เป๋นตี้ สปก. แต่เฮามีบ่นักเนาะ เฮามี 4-5 ไร่ แต่ว่าเฮาก็เพิ่ม แบบเฮาตัดมัน เฮามันอย่าห่างเนาะ เฮาก็ฮักษาของเฮาไว้พ่อง ถ้าหาซื้อได้เฮาก็ตัดของเฮา อันนี้เฮาหาซื้อได้อยู่ แล้วถ้าเฮาไปซื้อเอานี่ เล่มใหญ่จะอี้จะตกเล่ม 12 บาท แล้วเปิ้นขนส่งมาหา ลำนึ่งก็ตก 3 บาทเนาะ ถ้ามาเถิงบ้านจะ 15 บาท อันนี้เฮาบ่ไปตัด เฮาบ่ไปลากอะหยัง ลาก บ่จ้าง เฮาสั่งมาเลย เปิ้นเอามาลงหื้อเล่ม 18 บาท ถ้าเป๋นเล่มใหญ่จะอี้น่ะ แล้วถ้าเล่มน้อยก็ 16 บาทเถิง 17 บาทประมาณนี้ ไม้น่ะ เฮาก็ซื้อชุมชนเดียวกั๋นเนี่ย อ๋อ บาท
แล้วเป๋นประโยชน์ตี้ชุมชนได้ฮับเหรอเจ้า
ประโยชน์ตี้ชุมชนได้ฮับ ก็คือ จะได้เอา อย่างกับ อย่างเฮาสานสุ่มจะเอี้ยนะ
อ๋อ เจ้า
เฮาก็สานไปเรื่อยๆ เนาะ เฮาก็มีรายได้อยู่ อ๋อ แต่ถ้าอยู่อู้ว่า ช่วงโควิดนี่เงียบ ตี้ว่า ตี้เปิ้นเข้ามาดูงาน อย่างฐานยายนี่เป๋นฐานตี้สอง ฐานดูสุ่มไก่เนาะ
เจ้า
จะบ่มีคนมาดูงาน เพราะว่าเปิ้นบ่ฮับ อีกนึ่ง คนดูงานเปิ้นก็บ่ใค่เข้ามาแล้ว ช่วงโควิดนี่จะเงียบ อย่างสุ่มไก่ก็เหมือนกั๋นนะ ช่วงโควิดนี่จะเงียบ แต่เฮาก็สานได้ สานได้เรื่อยๆ กว่ามันจะได้ขายบ่ได้บ่ฮู้
อ๋อ ก็มีเม็ดเงินไหลเวียนในชุมชนนี่นะ
เจ้า เจ้า ก็มีอยู่ แต่ก่อนนี่คนดูงานวันไหน เตื้อบางครั้งก็ติ๊ดไหนอย่ามาหลายคณะเนาะ อ๋อ บางวันสองสามคณะก็มี แต่มาเดี๋ยวนี้เงียบไปเลย บ่มีเข้ามาเลย
โควิดลง
โควิดลง ตั้งแต่ช่วงโควิดนี่จะเงียบ เฮาก็ ก่อนเฮาจะได้ฮับต๋อนตี้ว่าเปิ้นมาดูงาน เฮาก็จะได้ฮับเงินส่วนแบ่งส่วนตี้เปิ้นเข้ามาดูงานเนาะ
เจ้า
คณะไหนก็ได้สัก 200 อะหยังนี่ก็เปิ้นก็หื้ออยู่เนาะ
อ๋อ
แต่คณะเฮาก็ได้ร่วมกั๋นเปิ้นจ้วยกั๋นสาธิตก๋านสุ่มไก่ สานสุ่มไก่จะเอี้ย
เจ้า อันนี้วนตับขึ้นไปเรื่อยๆ
เจ้า เจ้า วนไปเรื่อยๆ จ๋นกว่ามันจะเต๋มห่วงนี่เนาะ เวลามันเต๋มก็เป๋นสองจั้นเนาะ
ถามหมดแล้วคะ